ในบ้านไม้สองชั้นที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านชนบทเล็กๆ แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างลงมาที่พื้นไม้ กานต์กำลังนั่งอยู่ที่มุมโต๊ะเล็กๆ ในห้องนอนแคบๆ เขาหยิบหนังสือเล่มเดิมที่ต้องอ่านซ้ำไปมา เพียงเพราะไม่มีใครมาสนใจว่าการเรียนของเขาจะเป็นอย่างไร เสียงหัวเราะของก้องน้องชายคนเล็กดังแว่วขึ้นมาจากชั้นล่าง พร้อมเสียงชมเชยของพ่อ ก้องเก่งจริงๆลูก ได้คะแนนเต็มอีกแล้วเหรอเนี่ย กานต์ถอนหายใจยาว นี่เป็นเรื่องเดิมที่เขาได้ยินมาตลอดหลายปี เขาเคยได้รับคำชมแบบนั้นไหมนะ เขาคิด แต่ก็ต้องสะบัดหัวไล่ความคิดนั้นออกไป กานต์ ลงมากินข้าว เสียงแม่ตะโกนขึ้นมา เขาพยักหน้ากับตัวเองและเดินลงบันไดไปช้าๆ ที่โต๊ะอาหาร กานต์นั่งอยู่ที่ฝั่งหนึ่งเงียบๆ แก้ม พี่สาวคนโตกำลังคุยกับแม่ถึงงานเลี้ยงของบริษัทที่เธอจะไปในคืนนี้ ส่วนก้องกำลังโชว์การ์ดสะสมที่เพิ่งได้จากพ่อ กานต์ วันนี้มีอะไรมาส่งถึงที่โรงเรียนบ้างไหม แม่ถาม แต่ไม่ได้มองหน้าเขา ไม่มีครับ กานต์ตอบเสียงเบา รู้ดีว่าแม่แค่ถามตามมารยาท แก้มพูดแทรกขึ้นมาทันที แม่คะ เดี๋ยวแก้มขอยืมเงินไปซื้อชุดใหม่หน่อยนะคะ งานเลี้ยงสำคัญมาก แม่พยักหน้าอย่างรวดเร็ว ได้สิลูก เดี๋ยวแม่โอนให้ กานต์มองทุกอย่างตรงหน้าอย่างเงียบๆ ความอิจฉาไม่ได้เกิดขึ้น แต่ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินมันกัดกินหัวใจของเขามากกว่า คืนหนึ่ง หลังจากการที่เขาถูกตำหนิเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่ได้ทำผิด กานต์เดินกลับขึ้นไปที่ห้องนอน ทิ้งตัวลงบนเตียงเก่าๆที่เต็มไปด้วยรอยปริแตก อยู่ไปก็ไม่มีใครสนใจ เขาคิดพลางมองดูสมุดบันทึกเล่มเล็กของตัวเอง ในบันทึกนั้นเต็มไปด้วยความในใจที่เขาไม่เคยบอกใคร เขียนไว้ทั้งเรื่องที่เขาเจ็บปวด เรื่องที่เขาแอบดีใจเวลามีใครพูดชมเล็กๆน้อยๆ และคำถามที่เขาไม่เคยได้รับคำตอบ ว่าทำไม ทำไมพ่อแม่ถึงรักลูกไม่เท่ากัน สุดท้าย กานต์ตัดสินใจเก็บข้าวของเล็กๆน้อยๆใส่กระเป๋าเป้ เขาเขียนจดหมายทิ้งไว้บนโต๊ะ ก่อนเดินออกจากบ้านเงียบๆท่ามกลางความมืด ชีวิตใหม่ของกานต์ในห้องเช่าเล็กๆ เริ่มต้นขึ้น แม้จะเงียบสงบ แต่ความเจ็บปวดในใจก็ยังคงตามมา เขาต้องทำงานพาร์ทไทม์ในร้านกาแฟเล็กๆ เพื่อหาเลี้ยงตัวเอง ขณะที่ยังเรียนมหาวิทยาลัยไปด้วย น้ำฝน เพื่อนสนิทของกานต์เข้ามาช่วยเหลือในเวลานั้น เธอเป็นคนเดียวที่คอยปลอบใจและรับฟังทุกเรื่องที่เขาเล่า นายรู้ไหมกานต์ บางทีการออกมานี่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นายจะได้เริ่มต้นชีวิตของตัวเอง น้ำฝนพูด กานต์พยักหน้า แม้ในใจจะยังคงมีคำถามว่าครอบครัวของเขาจะรู้สึกอย่างไรกับการหายไปของเขา หลังจากการจากไป ที่บ้านที่เคยดูเหมือนสงบสุข เริ่มเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด พ่อกับแม่เริ่มพูดถึงกานต์มากขึ้น แม้จะไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ แต่พวกเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรพลาดไป แก้มที่เห็นปัญหานี้มานาน พยายามพูดคุยกับพ่อแม่ พ่อแม่รู้ไหมคะ ว่าการรู้สึกยังไงตอนอยู่บ้าน เขาไม่เคยได้รับความรักเหมือนที่ก้องกับหนูได้รับเลย คำพูดนั้นเหมือนแทงใจดำพ่อแม่ พวกเขาเริ่มมองย้อนกลับไปในสิ่งที่ทำและพยายามหาวิธีแก้ไข หลายเดือนต่อมา กานต์กลับมาที่บ้านหลังจากที่พ่อแม่ส่งข้อความมาขอโทษและขอให้เขากลับมาเยี่ยม ครอบครัวนั่งล้อมวงกันที่โต๊ะอาหาร พ่อแม่เริ่มเปิดใจพูดถึงสิ่งที่พวกเขามองข้ามไป พ่อกับแม่เสียใจนะลูก ที่ทำให้หนูรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญ แม่พูดด้วยน้ำตา กานต์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบกลับ ผมแค่ต้องการความรักและความเข้าใจ แค่นั้นเองครับ แม้ความเจ็บปวดในอดีตจะไม่ได้หายไปในทันที แต่ทุกคนในครอบครัวเริ่มเปลี่ยนแปลง พ่อแม่พยายามใส่ใจลูกทั้งสามคนอย่างเท่าเทียม แก้มเองก็สนิทกับกานต์มากขึ้น ส่วนก้องก็ขอโทษกานต์ในแบบที่เขาเข้าใจ การเรียนรู้ที่จะให้อภัยครอบครัว และครอบครัวของเขาก็ได้เริ่มต้นใหม่ด้วยความรักที่แท้จริง เรื่องราวของครอบครัวในนิยายนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของความรักและความเข้าใจในครอบครัว ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การเลี้ยงดูลูกให้เติบโตหรือมีอนาคตที่ดีเท่านั้น แต่คือการมองดูลูกทุกคนด้วยสายตาที่เท่าเทียมและให้ความรักในแบบที่แต่ละคนต้องการ เพราะลูกทุกคนต่างมีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน และสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พ่อแม่อาจมองว่าไม่สำคัญ อาจกลายเป็นรอยแผลลึกในใจของลูกโดยไม่รู้ตัว ความลำเอียงของพ่อแม่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ลูกนั้นรู้สึกได้ การที่พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน แม้ไม่ได้ตั้งใจ แต่การกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่น การชื่นชมลูกคนหนึ่งมากกว่าคนอื่น หรือการสนับสนุนคนใดคนหนึ่งมากเกินไป อาจจะทำให้ลูกอีกคนรู้สึกเหมือนไม่มีคุณค่าในสายตาพ่อแม่ ความลำเอียงนี้เป็นสิ่งที่บั่นทอนความสัมพันธ์ในครอบครัว และอาจทำให้ลูกคนหนึ่งรู้สึกโดดเดี่ยว แม้อยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยคน คำพูดและการกระทำของพ่อแม่สามารถสร้างหรือทำลายลูกได้ คำชมเพียงคำเดียวอาจสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกเติบโตได้อย่างมั่นใจ ในขณะที่คำตำหนิที่ไม่ได้ตั้งใจอาจสร้างบาดแผลที่จะอยู่กับลูกไปตลอดชีวิต พ่อแม่จึงควรระมัดระวังคำพูดและการกระทำ และมองเห็นความพยายามของลูกทุกคน เพราะบางครั้งลูกที่เงียบที่สุดอาจต้องการความรักมากที่สุด การเยียวยาความผิดพลาดเริ่มต้นได้เสมอ แม้ว่าพ่อแม่จะเคยทำผิดพลาด แต่การยอมรับความผิดและขอโทษอย่างจริงใจ คือก้าวแรกของการเยียวยาความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงไม่สามารถเกิดได้ในชั่วข้ามคืน แต่หากทุกคนในครอบครัวยินดีที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่แตกหักก็สามารถซ่อมแซมได้ ทุกคนต้องการการยอมรับและการมองเห็นคุณค่า สำหรับลูกแต่ละคน การได้รับการยอมรับจากพ่อแม่คือสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ว่าลูกคนนั้นจะมีความสามารถหรือบุคลิกอย่างไร เขาเพียงแต่ต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีค่าในสายตาของครอบครัว การแสดงออกถึงความรักและการให้เวลากับลูกอย่างเท่าเทียมจึงเป็นสิ่งสำคัญ การให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นิยายเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า แม้ความเจ็บปวดในอดีตจะยังคงอยู่ แต่การให้อภัยและการเปิดใจคุยกัน คือหนทางที่ทำให้ครอบครัวสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ บางครั้งความสมบูรณ์แบบไม่ใช่คำตอบ แต่คือการพยายามแก้ไขและยอมรับกันในแบบที่เป็น ครอบครัวคือบ้านที่สร้างได้ด้วยความรัก ไม่ใช่แค่ความผูกพัน แม้สายเลือดจะเชื่อมโยงกัน แต่สิ่งที่ทำให้ครอบครัวสมบูรณ์คือความรัก ความเข้าใจ และการให้เกียรติกัน การที่ทุกคนในครอบครัวพร้อมจะสนับสนุนและอยู่เคียงข้างกัน คือสิ่งที่สร้างความสุขในระยะยาว สุดท้ายแล้ว เรื่องราวนี้บอกเราว่า การเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไม่ใช่การไม่มีปัญหา แต่คือการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและการปรับตัวให้ดีขึ้นไปพร้อมกัน ความรักในครอบครัวจึงไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเอง แต่ต้องได้รับการดูแลและปลูกฝังอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกคนในบ้านรู้สึก